มีให้ได้ครับ โอเค กุ้งเป็นครับตกปลาในคลองครับเป็นเลย ของแท้ครับนี่ครับ มาตกปลาครับ กุ้งเป็นๆเลยนะครับผม นี่ ของแท้ครับ ดูวันนี้จะได้สักกี่ตัวนะครับ กุ้งหวานแหครับ ครับเช้านี้ครับผม พาลูกชายมาตกปลาครับผมในคลองครับใจต้องนิ่งครับผม เราหว่านแหมาแล้วครับ เราจะมาดูครับว่ากุ้งขนาดไหน นี่ครับผม กุ้งนี่ครับ นี่ครับกุ้งเป็นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันครับวันนี้ ของขวัญปีใหม่ครับว่าจะได้ปลาหรือเปล่าครับ นี่ กุ้งสดๆนะครับ โอ้โหสดๆจริงๆเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับกุ้งทั้งนั้นครับ จะมาดูลุ้นกันครับ วันนี้ครับของขวัญปีใหม่ครับ ตกปลาข้ามปีนะครับผม ครับ แล้วก็จะเริ่มเกี่ยวเหยื่อครับ ลูกชายจะเริ่มเหยื่อแรกแล้วนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ครับน้ำแห้งมากครับ นี่ลูกชายก็เริ่มเกี่ยวเหยื่อแล้วนะครับ น้ำลงก่อนนะครับนี่ครับ เหยื่อแรกครับตอนนี้ครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับผม นี่คือบรรยากาศครับตอนน้ำลงแล้ว เอาเลยครับลงแล้วกินเลยนะครับผม นี่โหครับ กุ้งสดครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับผม ของแท้ครับผมนี่ครับ มาแล้วครับปลดลูกปลดเลย ลุ้นกันต่อครับผม ตกปลาตัวน้ำลงครับตอนนี้ นี่ตอนนี้ก็คอยครับเต็มแรกก็มาเลยครับเป็นนี่ครับผม นี่ครับเป็นปลาเหล็กโคนนะครับ
ไม่
นี่ครับ มาแล้วครับผมนี่ครับ
เบอร์บิดา
นี่ครับผม
มึงเลื่อนรถดิตา
ตกปลาตอนน้ำลงนะครับผม ต้องใช้เหยื่อกุ้งครับ นี่ครับเหยื่อกุ้งครับผม สดๆเลยครับ กุ้งหวานแหครับผม สวยไหมครับ ทำเหยื่อครับผม ตกปลาตอนน้ำลงครับ ริมตลิ่งข้างโขดหินนะครับผม จะมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะได้ปลาใหญ่ไหมวันนี้ นี่ครับ